Hey mambo, mambo rock. Hey mambo, mambo rock. Hey mambo, mambo rock. Everybody's doing it, mambo rock. There's an island in the Caribbean Sea where the natives dance and rock the beat. Mambo dance in a different way. And do the crazy mambo rock all day. Hey mambo, mambo rock. Hey mambo, mambo rock. Hey mambo, mambo rock. Everybody's doing it, mambo rock. There's an island in the Caribbean Sea where the natives dance and rock the beat. Mambo dance in a different way. And do the crazy mambo rock all day. Hey mambo, mambo rock. Hey mambo, mambo rock. Hey mambo, mambo rock. Everybody's doing it, mambo rock. Crazy mambo rock all day. Hey mambo, mambo rock. Hey mambo, mambo rock. Hey mambo, mambo rock. Everybody's doing it, mambo rock. There's an island in the Caribbean Sea where the natives dance and rock the beat. Mambo dance in a different way. They do the crazy mambo rock all day. Hey mambo, mambo rock. Hey mambo, mambo rock. Hey mambo, mambo rock. Everybody's doing it, mambo rock.
เป็นไงล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญตรงกลางเลยนะคะ
ขอต้อนรับนะคะราย
การผู้หญิงเราวันนี้สีสันสดใสมากเลยนะโอ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะที่บูมบอกนะคะว่าขาแดนซ์แบบเป็นยังไงคะ
้
ใช่ไหมนะ
เมื่อสักครู่นี่แอบแบบเขย่งก้าวกระโดดลอยอยู่
มีมีมีหอบกันบ้างไหมคะหรือว่าอะไรไงนิดหน่อยนิดหน่อยที่ถามเนี่ยเพราะว่าแต่ละท่านจริง
Hey Mambo
ๆ แล้วอายุก็ไม่ใช่แบบว่าจะน้อยนะคะ
ค่ะ
ดูหน้าอาจจะยังไม่ทราบไงว่าจริงๆแล้วอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราเชิญมาเนี่ยเพราะเราเห็นเลยนะคะ ว่าอายุนี่ไม่ใช่อุปสรรคเลย แต่ละท่านนะคะ
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าหกสิบถูกไหม จริงหรือเปล่าคะมารวมตัวกันเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะทีละท่านเลยกันละกัน
ค่ะ
ค่ะ
สุภาพบุรุษท่านแรกอ้าวไม่ใช่ <laughs> สุภาพสตรีแต่ว่าวันนี้ทำไมถึงมาเต้นเป็นผู้ชายได้
เรียนเป็นผู้ชายตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เรียนเป็นผู้ชายอ่านะคะ
ค่ะ
ท่านไหนไม่มีไมค์ขออนุญาตขออนุญาตให้ไมค์ท่านที่ไม่มีไมค์นะคะ
อ่า
ค่ะกระจาย
พี่นิใช่ไหมคะพี่นิโดนภานิราพาสนะคะสวัสดีก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไล่ทีละท่านก่อนนะคะ แล้วก็เป็นพี่เล็ก
ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่เล็กนวลละออนะคะ แล้วก็ต่อที่พี่อ้อ
พี่อ้อค่ะ
พี่อ้อชิสานะคะ
ค่ะ
พี่แป๋ว พี่แป๋วสุรพีแล้วก็ เอ่อคุณนั่นนั่นพี่บูมไม่ใช่เอาพี่ผู้ชายอยู่ด้านหลัง
พี่ผู้ชายสองท่านค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
พี่ผู้ชายนี่พี่เวโรจน์ใช่ไหมคะพี่เวโรจน์นี่หกสิบเท่าไหร่แล้วคะ
ครับผม สิบเจ็ด
โอ้ย พี่เวโรจน์จะไม่ถึงเดี๋ยวว่ามาเป็นผู้เต้นให้พี่เวโรจน์สี่สิบกว่าๆนะอ่านะคะ แล้วก็มีพี่รัฐาด้วยหรือว่าพี่รัฐ
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
พี่รัฐนี่ก็น่าจะยังไม่ถึงเหมือนกัน
อ๋อครับใช่ครับ
นะคะ
โอ้โหแต่ละคนต้อง
ครบเลย
ถามหน่อยได้ไหมคะว่า พี่ๆทุกๆคนเนี่ยมารวมตัวกันยังไงอะคะ มาแบบว่าเต้นลีลาศตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
แรกเลยเริ่มยังไงอะคะ
เริ่มต้นก็ คือใจชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอมีโอกาสก็มาเรียน
ค่ะ
ไปไปออกกำลังกายแล้วก็เห็นเขามีสอนลีลาศก็เลยเรียนแล้วก็ไปเจอเว็บลีลาศ ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการรวมตัวที่เยอะมาก
อ๋อ คือใครก็ได้อายุเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะไม่ไม่เป็นนักกีฬาด้วยค่ะนักกีฬาเด็กๆค่ะอยู่ใน
โอ้
อ๋อ
เว็บลีลาศ ดอท คอม
แสดงว่า
ค่ะ
แล้ว
เว็บเราก็ใหญ่พอสมควรทีเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ สมาชิกเยอะค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้คือมาจากรวมพลคนลีลาศทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะต่อมาเว็บลีลาศก็เอ่อเงียบไปเพราะว่า
ใช่ไหมคะ
Facebook เข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็มารวมตัวกันที่ Facebook
ค่ะ
รวมพลคนลีลาศค่ะ
อ๋อ ทันสมัยด้วย
อ๋อ ใช่ไหม
คือจากเว็บไซต์แล้วก็มาเป็น Facebook โอ้โห
ใช่ค่ะ
สมาชิกของเราเยอะแค่ไหนคะตอนนี้
หกร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห เยอะมาก
คือทุกคน
หกร้อยกว่า
ทุกวัยเลยป่ะคะ
ทุกวัยค่ะ
หกร้อย
ค่ะ
ค่ะส่วนมากก็วัยสาวเนี่ยค่ะ
โอ้โห
ไว้สาวๆใช่ใช่ใช
วัยสาวๆก็เต้นได้หมดนะคะต้องถามก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลองมีพี่คนนึงบอกว่าน้ำหนักลดลงไปยี่สิบโลเลยจากการเต้น
่ โอ้
ตัวพี่นี่เอง
ลีลาศ
อ๋อเหรอ
ค่ะ พี่คนนี้จะเคยเห็นเจ็ด
อ๋อ
หรอคะ
สิบสองกิโล
เหรอคะ
ค่ะ
หลังจากเต้นลีลาศเนี่ยมันมันทำให้เปลี่ยนยังไงอะคะ
ประมาณเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ก็มันมันไปผอมไปเองไม่รู้ตัวค่ะ
เอางี้พี่นี้ค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะผอมลงมาเนี่ยใช้เวลาเจ็ดเดือนน้ำหนักตอนนั้นคือ
ค่ะ เจ็ดสิบสองมาเป็นห้าสิบสอง
เจ็ดสิบสองเป็นห้าสิบสองยี่สิบกิโลนะภายใน
ค่ะ
ในเจ็ดเดือน
เวลาเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนค่ะ
โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าการลดอาหารหรือคือลีลาศอย่างเดียว
ไม่
ลีลาล้วนๆ
ลีลาศอย่างเดียวค่ะ
นี่คือการเปลี่ยน
เพราะดูหุ่นแต่ละท่านสิ
แต่ว่าลีลาศทุกวันเลยนะคะ
คือออกกำลังกายอ่ะโอ้
เออ แสดงว่าลีลาศมันช่วยอะไรเราเหรอคะ เพราะหลายคนอาจจะยังไม่ทราบไง คือรู้สึกว่าเออได้ขยับแต่จริงๆแล้วมันช่วยในส่วนไหนของร่างกายเราบ้างอะคะ
ทุกส่วนเลยค่ะ ตอนนี้ลีลาเป็นกีฬาแล้ว
เป็นกีฬาที่แข่งขัน อย่างดูแต่ละท่านนะคะ อย่างอย่างพี่เล็กเองพี่พี่เล็กนี่หน้ายิ้มมาก ตอนเต้นนี่ฉันดูหน้าตลอดเลยแทบไม่ดูท่าเลยเพราะหน้ายิ้มมากนะคะ พี่เล็กนี่หุ่นดีมากเลย
อายุ
อายุเท่าไหร่คะบอกได้ไหม
หกสิบสาม
โอ้หกสิบสามหกสิบสามนี่รู้สึกว่าจะมากที่สุด
ใช่ค่ะ
วันนี้เลยด้วย
นึกว่านึกว่าสี่สิบกว่านี่
ใช่
อันนี้เรื่องจริงเหมือนสี่สิบกว่า
พี่เล็กรู้สึกว่าลีลาศให้อะไรพี่เล็กบ้างอะคะ
ให้ความสุขค่ะ
อ๋อ
เรื่องความสุขจริง
สุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รูปร่าง
รูปร่างอ๋ออย่างนี้มาตั้งแต่สาวๆเลย
ก็ตอนเข้ามาก็ไม่อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
การเดินก็จะไม่สง่าอย่างนี้
อ๋อ
ดูสิคะ ดูรูปร่างของคน หกสิบสาม
เป๊ะมาก
ไม่อยากจะพูดต่อเลย ดูรูปร่างคนลุงดำ
ไขมันในตัว
กลับไปหาลุงดำดีกว่า ลุงดำอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแต่นี่ก็มีดนตรีในหัวใจ
นี่ก็เหมือนกันนี่ก็
เขาดูแลตัวเองดีกัน
นี่ก็ดีอยู่นะคะ
ขอบคุณ
ที่แต่ละคนคือเต้นลีลาศอย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วคือมีแบบว่ามีคนไหนอีกไหมคะที่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงเรามากๆเลยจริง
เคยไม่สบายกระดูกหลังเคลื่อนนะคะ
ค่ะ
แต่ละทีนี้เนี่ยพอเดินไปไหนๆเนี่ยก็จะลงที่ขาแล้วจะปวดขาก็จะเดินเหมือนคนเดินกระเพกกระเพก
ค่ะ
แต่พอมาเต้นรำก็หายไปหายไปแบบโดยไม่รู้สึกตัวนะคะ
ๆก็คือทำให้พี่เป๋ากลับมา
คือเรียกว่าหายป่วยโดยไม่รู้ตัวอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ต้อง
ตอนหลังไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยเอ๊ะทำไมเดินได้ไกลขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วมีมีความคิดไหมคะว่าเราอายุเยอะอย่างเงี้ยบางคนเขาจะแบบเฮ้ยอายุเยอะแล้วจะไปเต้นได้หรอจะไหวหรออะไรแบบเนี้ยคะเหมือนจะไปออกกำลังกายทีแบบ
เคยเคยคิดแต่ว่ายังสาวอยู่
ใช่ไหมก็ต้องคิดอย่างนี้ไงไม่แต่ว่าเวลาจริงๆแล้วเริ่มเต้นกันเนี่ยอายุมากไหมคะหรือว่าเต้นกันตั้งแต่สาวๆอยู่แล้ว
มาก
สี่สิบเจ็ดค่ะ
คือไม่ใช่ว่ายี่สิบสามสิบเริ่มนะคือมาเริ่มที่อายุมากทั้งนั้นเลยโอ้โหเยี่ยมมากถามนิดนึงทุกวันนี้กิจกรรมของเราอะค่ะทำอะไรกันบ้างอะคะได้เจอกันบ่อยแค่ไหน
บ่อยมากค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์ละหลายวัน
ค่ะ
อย่างน้อยๆสี่วันค่ะ
โอ้โหเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันไปเลยด้วยเนาะ
ยังไงเหรอคือคือไปเต้นไปไปโชว์หรืออะไรยังไงเอ่ย
มีร้านเรียนด้วย
มีเรียนด้วยแล้วก็
ยังเรียนอยู่
นี่ค่ะ
สอนด้วยเรียนด้วย
คนนี้อยากเรียนค่ะ
ใช่ใช่อยากเรียนค่ะ
ตั้งแต่คราวที่แล้ว ตั้งแต่คราวที่แล้ว
เมื่อก่อนเคยเรียนแล้วก็หยุดไป
ค่ะ
ค่ะไม่แน่เดี๋ยวจะไปนะขอสมัครเป็นสมาชิกด้วย
ได้เลย
เห็นเห็นบอกว่าคือสัปดาห์หนึ่งแทบไม่ได้หยุดเลยเพราะว่าทุกคนว่างหมดคือเกษียณแล้วใช่ไหมคะพอเกษียณเนี่ยไม่ต้องมีเวลาฉันติดงานนู้นติดงานนี้พอมีอะไรปุ๊บไปได้ ไปนี่ไม่ได้ว่าได้ตังค์นะคะคุณผู้ชมเสียตังค์เลยนะ คือไปแล้วเสียตังค์แต่เราก็ไป
ไปค่ะ
มีความสุขค่ะ
เพราะมีความสุขเท่านั้นเองเหรอคะตอบโจทย์ตรงนี้
สุขภาพดีค่ะ
ทุกวันนี้สามโมงสามีลูกเลิกไม่สนใจละ
สนยังสนอยู่
อ๋อยังสนอยู่ พี่แป๋วรีบบอก เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวโดน
คือคือเราไม่สนเพราะเราไม่มีแล้วไงคะ
อ๋อบางท่านอาจจะมีโสดบ้างนะคะ สุดท้ายฝากนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเข้าร่วมชมรม อาจจะเด็กก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นผู้สูงอายุแบบนี้นะคะ ฝากนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ท่านไหนดี
ถ้าใครอยากเรียนลีลาศอยากให้มานะคะ แล้วอย่าอย่าอยู่กับบ้านเลยค่ะ อายุมากแล้วออกมาค่ะ โทรมาหานี่ก็ได้ ไม่ใช่ว่าจะให้มาเรียนด้วยนะคะ แนะนำทุกทั่วทั่วเลยค่ะ ต่างจังหวัดก็แนะนำได้ เพราะว่าเราจะมีเพื่อนรู้จักนะคะ อยากให้อยากให้มากัน
ค่ะ
อย่าแก่อยู่กับบ้านค่ะ
โอ้
สาวไว้เสมอ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครแบบว่าคิดว่าตัวเองอายุเยอะแล้ว แล้วแบบอยู่บ้านเหงาๆก็ออกมาหากิจกรรมทำนะคะการเต้นลีลานี่ก็เป็นแบบอีกหนึ่งกีฬาเลยนะที่แบบว่าจะทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยแล้วก็มีเพื่อนด้วย
ใช่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
อ้าวนี่แหละนี่คือความสุขของเราในวันนี้ที่มอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขในเทศกาลสงกรานต์และวันผู้สูงอายุวันนี้นึกถึงคนที่เป็นผู้สูงอายุในบ้านให้ความสุขกับเขาให้ทุกอย่างเปิดโลกใจมีความสุขวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้ เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ ไปส่งน้ำพระพระวันละสงกรานต์กันเอ่ย ตอนบ่ายเราเริ่มกีฬา เล่นบอลซ่อนผ้าเล่นสบากันเอ่ยทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวงกันเอ่ย วันนี้ เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ย